เบสคำสิงห์ควง patrick ปวริศไปออกแฉงานนี้บอกเลยว่าฟินคู่ ล่าสุดทางรายการแฉทางช่อง GMM 25 ในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้เวลา 21:30 น.มีการชวนสาวเบสรักวนีคำสิงห์และหนุ่ม patrick ปวริศซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แถมคู่นี้ยังทำให้แฟนคลับฟินจิ้นไม่หยุดเนื่องจากความรักที่มั่นคงของหนุ่มแพทริกแสดงอย่างชัดเจนให้กับสาวเบสและคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเสมอ งานนี้จึงทำให้มดดำคชาภาต้องดึงน้องสุดที่รักอย่างสาวเบสรักวนีคำสิงห์ควงคู่กับหนุ่มแพทริกไปนั่นเอง ซึ่งขอให้ทุกคนได้ดูออนไลน์ทางช่องวัน 31 สามารถดาวน์โหลดวันดีได้เลยนะคะ โดยงานนี้สาวเบสเองก็จะเดินทางไปถึงเวลาประมาณ 20:30 น.แฟนคลับสามารถไปเจอได้ที่บริเวณร้านกาแฟอเมซอนมั่นใจค่ะว่าคู่นี้จะต้องมีข่าวดีประกาศกลางรายการแฉอย่างแน่นอน เพราะถ้าถึงมือมดดำแล้วสาวเบสเสียอาการตลอดค่ะ มั่นใจค่ะว่ามดดำเองที่รักและเอ็นดูสาวเบสมากๆ ถ้าเห็นสาวเบสมีความสุขและรักใครจริงๆ แบบหนุ่มแพทริกที่ดูจริงใจและโปรไฟล์ดีแบบสุดๆ จะต้องดันและชงให้คู่นี้ประกาศเป็นแฟนกลางรายการอย่างแน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวเบสและหนุ่มแพทริกด้วยนะคะ ความรักมันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นและมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะนั่นเองค่ะ ฉะนั้นสาวเบสกลับมามีความรักและคลั่งรักเถอะค่ะ แฟนคลับเป็นห่วงและรักสาวเบสเสมอ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ